นะครับอยากให้อาจารย์เสริมนิดหนึ่งเมื่อกี้เราคุยว่าเรื่องการศึกษาด้วยกับเสาหลัก3เสาด้วย
ครับ
นะครับในน่านน้ำที่อาจารย์คิดว่าจะเป็นองค์ประกอบเรื่องการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่อง Blue Ocean เนี่ย ทำยังไงจะให้มันถึงเสาถึงหลักให้ได้ของ AEC
วันนั้นเนี่ยผมมางานดร.ธีรพลเนี่ยมีคุณอลงกรณ์พลบุตรมาด้วยนะ ที่งานวันนั้นนะ แกพูดเรื่อง Blue Ocean ด้วยนะ แล้วก็เรียกผมไปคุยตรงนี้ด้วยนะ คือผมว่า คือต้องเรียนเลยนะครับว่าตั้งแต่คุณทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย รัฐบาลใดก็ตามแต่เนี่ยที่จะมาเป็นเนี่ยมันต้องไม่ด้อยกว่านะ เพราะฉะนั้นอย่างคุณกรณ์จาติกวณิชเนี่ยนะฮะก็ เอาแนวความคิดนี้มา คือผมเชื่อว่าเรื่องไอเดียเรื่องอะไรทำนองนี้มัน ไม่ใช่เรื่องยากแล้วผมเชื่อว่า ในสภาเนี่ยทั้ง3อันเนี่ย3เสาหลักเนี่ยรู้หมดแล้วแต่ประเด็นตรงนี้มันคือเรื่อง execution แล้วก็ ทั้ง3เสาหลักเนี่ยคือมันมีเรื่องให้แก้ตลอดอะ จนไม่รู้ว่าคุณจะไปมองการไกลยังไงวะเนี่ยคือบางที คือเนี้ยคือประเทศอื่นเนี่ยเวลาเขาไปบุกอะไรพวกนี้มันมีรัฐบาลช่วยไงไอ้จีนเนี่ยไปบุกเนี่ยมันไปแล้วบี้แบบบี้นะแล้วช่วยนะเวียดนามนี่รัฐบาลช่วยนะไอ้เรานี่เนี่ยเราไปสู้กับประเทศอื่นที่มันมีรัฐบาลมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสุมคุยแต่เรื่องพวกนี้เลยไม่มีการที่แบบคือเอาเงี้ยสามองค์กรเก่งนะ รัฐบาลไม่เอาด้วยเหนื่อยนะ ผมนึกบอกว่าการเมืองเนี่ย จะเป็นตัวชี้นะ ว่าประเทศไทยเราถ้าพูดในบริบท AEC ว่าเราจะได้ประโยชน์หรือเราจะเสียประโยชน์ เพราะว่าการเมืองถ้าเกิดการเมืองไม่ดีเนี่ยทำมาแผ่นแข้งพันขาเราเรื่องมากเหมือนกับเราแบบอยู่เฉยๆแล้วคนอื่นวิ่งไปเงี้ย นะอย่างดูเลยอย่างอินโดนีเซียพอการเมืองดีปุ๊บนะมันเปลี่ยนจากประเทศที่ล้มละลายเนี่ยกลายเป็นประเทศอยู่ในบริก นะฮะแล้วประเทศและตอนนี้นะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าประเทศที่มันเจริญเนี่ย มันต้องเป็นประชาธิปไตย ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยประเทศที่มันเจริญเนี่ยมันเป็นคอมมิวนิสต์แต่ไม่ได้ให้เราเป็นนะคนละประเด็นนะ แล้วคอมมิวนิสต์เนี่ยใช้ทุนนิยมไม่ได้นะ แต่ตอนนี้คอมมิวนิสต์ฉลาดนะคือตัวเป็นไฮบริดนะฮะคือตัวเองเนี่ยเป็นระบอบการเมืองในคอมมิวนิสต์แต่ว่าระบอบเศรษฐกิจเนี่ยเป็นทุนนิยมพอเป็นคอมมิวนิสต์นี่แปลว่าอะไรมันเฮ้ยทำไมจีนเนี่ยมันเก่งกว่าอินเดีย ทำไมมันไปได้กว่าอินเดียมีหนังสือเล่มนึงเขียนไว้เลยว่าทำไมจีนเนี่ยอย่างสมมติว่าไอ้ แผ่นดินไหวนะที่เสฉวนปึ๊บนะ6 เดือนสร้างเสร็จหมดแล้วอินเดียเนี่ยทำไม่ได้เพราะอินเดียประชาธิปไตย มันก็จะมาเถียงกันใช่ไหมท่านประธานไม่รู้อินเดียนะท่านประธานที่เคารพอะไรผมขอให้ถอนคำพูดเสียเวลาไปเยอะมากนะผมไม่รู้ว่าอินเดียจะมีหรือเปล่าแต่ว่าจีนเนี่ยไม่มี จีนบอกเลยว่ามึงต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้มึงห้ามพูดเรื่องการเมืองไอ้เรื่องมึงรวยไปเลยใช่ไหมอันนี้เรามีปัญหาทีนี้แบบนี้ดร.พิพัฒน์บอกเนี่ย ถ้าประเทศไทยเราเนี่ยเป็น world class ได้นะ อย่างไอ้มีน้องอยู่คนชื่อไมร่าเนี่ยน้องไมร่าที่ TPT 11เนี่ย อันนี้เนี่ยเสียงระดับโลกนะ
ใช่ครับ
ฮะ
ติดตามอยู่ครับติดตามอยู่
แต่อย่างฟิลิปปินส์เนี่ยฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็เริ่มมีระดับโลกนะปาเกียวเนี่ย
ครับ
แล้วปาเกียวเอาระดับโลกมาคู่ระดับโลกปาเกียวเมื่อวันนั้นวันอาทิตย์เนี่ยไปแข่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เอานักร้องคนหนึ่งที่ชาลิสเอามาร้องเพลงฟิลิปปินส์คือเขาต้องการเอา world class คู่กับ world class และบ้านเราเห็นปาเกียวเป็นรัฐมนตรีสสได้ก็นั่นก็เอาพวกไอ้นักมวยมาลงเต็มเลยไม่ได้เกี่ยวคนละชั้น คนละชั้นนะฮะทีนี้เนี่ยผมอยากเรามี world class เยอะ คือคนไทยที่พูดไปคุณทนายพูดโอ้โหตายแล้วเราสอบโทฟูสู้ เขมรไม่ได้เหรอ ไอคิวเราด้อยกว่าลาวเหรอเดี๋ยวผมต้องถามที่มาหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป quote เดี๋ยวที่มาจากหน่วยงานไหนนะผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเราตกต่ำขนาดนี้เหรอ นะฮะ ทีนี้เนี่ยคำถามคืออเมริกาเป็นแบบนี้อเมริกาในปี 1980 เนี่ยถูกญี่ปุ่นเทคโอเวอร์ไปหมดเลย แล้วอเมริกาก็เลยสร้างไอ้ซิลเวสเตอร์สตาโลเน่ที่แลมโบ้มาปลอบใจตัวเองแล้วก็มีไอ้นี่ก็ไปสร้างไอ้ล็อกกี้ มีแต่มวยดำชนะอะไรสร้างล็อกกี้มวยขาว มีสองคนเขาไปเขียนหนังสือ บ๊อบวอเตอร์แมน กับอะไรนะฮะคุณอะไรกันไม่รู้คนหนึ่งชื่ออะไรนะที่เขียนหนังสือ Inside Excellence นะฮะ ผมก็จำชื่อไม่ได้จำชื่อคนที่ไม่ดังบ๊อบวอเตอร์แมนกับใครก็ไม่รู้ที่เขียนเนี่ยเขียนหนังสือที่ Inside Excellence ตั้งคำถามว่าเฮ้ยประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันยังมีอะไรที่มันยอดเยี่ยมอยู่หรือเปล่า หรือเราเละเทะไปหมดแล้วไทยกำลังอยู่ปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้ เราเห็นประเทศญี่ปุ่นก้าวหน้าเราเห็นประเทศอินโดนีเซียก้าวหน้าเราเห็นเวียดนามก้าวหน้าเราเห็นเกาหลีก้าวหน้าพวกนี้เนี่ยกระจอกกว่าเราทั้งนั้นเลย ถ้าจะพูดกันก็คือแหมเป็นแบบเหมือนแบบอยู่เด็กในบ้านเราอยู่ๆมันไปสร้างธุรกิจใหญ่ธุรกิจโตเรายังมีความเก่งเหลืออยู่ไหม ผมยกตัวอย่างเลยนะ วอลเลย์บอลหญิงนะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะไปอ่านเรื่องนี้ไปเจอในสารคดีไว้หนังสือสารคดีเมื่อหลายเดือนก่อนเขาไปถามทีมวอลเลย์บอลหญิง วันดีคืนดีไปโค่นจีนแชมป์โลกไว้ คนไทยยังงงเลยไม่โค่นได้ไงวะแล้วก่อนนี้ไปโค่นญี่ปุ่น นะก็คือโค่นได้ครั้งเดียวนะแต่ว่าโอเคอะคุณโค่นแชมป์โลกอ่ะใช่เปล่า แล้วเราก็มีคุณดาราดอนเนี่ยแกก็เคยไปโค่นอันเดรียกัสซี่นะแล้วจากนั้นแกก็ drop มาโดยตลอดเลย นะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ยแล้วก็เราจะเห็นแต่ไปโค่นทีม เนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้คำถามคือเล่นสื่อเรื่องนี้ก็ไปตั้งคำถามว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเป็น world class ได้ยังไง ตัวก็เล็กกว่า นะฮะแล้วก็ทักษะก็ไม่มีมันสู่สำเร็จไหมเหมือนเด็กอยากรู้ให้เก่งไปเข้าหลักสูตรอัจฉริยะได้ไหม เขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยนี่ผมเอาสรุปนะเพิ่งจดเพิ่มเร็วๆนี้เองนะฮะเขาบอกว่าจะ go global ได้ต้องใช้เวลา คือเขาเก็บเด็กพวกนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆนะแล้วเขาแบบมาเก็บตัวเลย แล้วเขาก็ให้ไปเรียนมหาลัยอาแบกมั้งที่เขาจัดหลักสูตรโดยเฉพาะว่าเวลาไปเมืองนอกแล้วเราไม่ต้องไปเรียนเหมือนคนอื่นใช่ไหมฮะแล้วเขาเนี่ยนะฮะมีการ analyze นะ จีนเล่นยังไง ญี่ปุ่นเล่นยังไงก็เลยแล้วเอาวิดีโอมาแล้วเราจะเล่นยังไงเราจะเอาชนะจุดอ่อนเราได้ยังไงนะฮะแล้วก็ต้องอดทนแล้วเล่นเป็นทีมยังไง ว่าไอ้วอลเลย์บอลนี่เล่นไม่เป็นทีมไม่ได้นะไอ้นี่โยนไปไอ้นี่บล็อกเบิร์กอะไรทำนองนี้เรายังมีความเป็นเลิศอยู่ถ้าเราเอาจริงเหมือนไอ้เล่าอะไรทุกอย่างขออภัยไม่เอ่ยนามนะฮะที่บอกคนไทยเราไม่แพ้ชาติไหนถ้าเอาจริง และปัจจุบันล่ะโอ้ไม่ค่อยเอาจริงเท่าไหร่ละ นะฮะหรืออย่างเราจะเห็นเลยนะครับว่าประเทศไทยเป็นบ่อเกิดของอะไรหลายอย่างหนึ่ง คือตอนนี้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อันดับหนึ่งของโลกนะ คือเขาบอกว่ากูยังไม่รู้เรื่องเลยว่าสะกดยังไงฝรั่งมันสะกดไปแต่นี่อันดับหนึ่งของโลกมีคนบอกเฮ้ยทำไมเราไม่ outsource แบบจีนล่ะ outsource โรงงาน outsource ไอ้เนี้ยปัจจุบันคน outsource ระดับหนึ่งของโลกฮัลโหลเนี่ยนะ call center ฟิลิปปินส์ มันถูกกว่าแล้วมันพูดภาษาดีกว่านะ เขาบอกว่าถ้าเรา outsource อะไรเรา outsource การรักษาพยาบาลเก่งอะไรหมอเก่งคือหมอโคตรเก่งอยู่บำรุงราษฎร์หมดเลย ที่เหลือก็เฉลี่ยกันไป นะฮะแล้วบำรุงราษฎร์เนี่ยที่วันนี้ใครบอกเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหม มีอยู่ตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยไม่ได้โตเฉพาะเรื่องโรงพยาบาลนะเขาเนี่ยลงทุนเรื่องไอที แล้วเขาไปตั้งบริษัทไอทีขึ้นมาแล้วบริษัทนี้เนี่ยเพราะอยู่ในเมืองไทยถึงประสบความสำเร็จอย่างที่บอกเลย คือที่โลกเนี่ยมันต้องนัดหมอก่อน แต่เมืองไทยไม่เคยนัดหมอเลยแล้วเข้าไป ไอเนี้ยก็เอานิสัยคนไทยเนี่ยมาทำก็ได้นัดไม่นัดหมอกูก็จัดคิวให้ได้ แล้วบริษัทเนี้ยไปแข่งในที่ Microsoft เนี่ย ประกวด Microsoft ซื้อบริษัทนี้ไปเลยอันนี้เป็นตัวอย่างเราเก่งเยอะแต่บางทีเราไม่รู้ว่าเราเก่งคำถามคือใครจะเป็นคน systemize คนเก่งเราเนี่ยผมถามว่าพวกเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะเหรียญทองไปไหนหมดวะ หรือว่าตอนอายุ16 17ทำไมไปแข่งฟุตบอลเยาวชนโลกนะพอโตขึ้น เละเทะหรือประเทศอื่นเนี่ยเขามีไอ้ฟุตบอลเนี่ยนะยิ่งแข็งทีมชาติยิ่งแข็งเราพรีเมียร์ลีกไทยยิ่งแข็ง เราระดับชาติเราแพ้หมดเลยฮะเกิดอะไรขึ้นครับเราเลียนแบบอังกฤษเหรอ นะฮะ
อาจารย์ครับมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะฮะ ผมเชื่อว่าที่อาจารย์กำลังสื่อพวกเราได้รับทราบเนี่ยมันมีอยู่ปัจจัยตัวหนึ่งที่ระบบการตรวจสอบจะบอกไว้ก็คือคนไทยขาดอีกเรื่องนะฮะเขาเรียกว่าองค์ความรู้ที่จะสามารถแบ่งปันซึ่งกันและกันได้ อันนี้เช่น
นี่ไง
ผมอาจารย์ดนัย
เลยให้หมดเลย
3-4 ท่านเนี่ยนะฮะไม่สามารถจะก๊อปปี้แบบกันได้เลยนะครับ สมมติว่าเกิดผมเสียชีวิตผมก็ไม่สามารถจะถ่ายความรู้ความคิดต่างๆทุกกระเบียดนิ้วนะฮะไปอย่างอาจารย์ได้นี่คือคนไทยขาด ในสถานประกอบการหลายๆแห่งพยายามทำเรื่อง KM ก็เรื่อง knowledge management นะครับเรื่องขององค์ความรู้ด้านเรื่องของนวัตกรรมต่างๆเกิดขึ้นนะครับถึงบางเรื่องที่อาจารย์บอกว่าไทยเราอาจจะไม่มีนวัตกรรมที่ชัดเจนมากมายนะแต่จริงๆแล้วนวัตกรรมที่เรามองข้ามผ่านไปคือวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เรามีอยู่นะอาจารย์ที่เราขาดเลยแล้วก็ไม่มีการเผยแพร่กับสังคมด้วย
แต่อะไรนะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม
เรื่องสิ่งแวดล้อมกับวัฒนธรรมทางความคิดของคนนะครับเราขาดเรื่องการสื่อสารกระบวนการออกไปอาจารย์นะครับเลยทำให้กระบวนการทางความคิดของคนในระดับตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงสูงสุดในองค์การบางที่เนี่ยเกิดความสับสนว่าจะใช้กระบวนการไหน
ครับ ฮะสิ่งแวดล้อมเราดียังไงนะ อ๋อเราขาด อ๋อ ป่าเราหมดแล้ว
แต่อย่าลืมนะครับทุกท่านครับ ทุกองค์การในสถานประกอบการนั้นเนี่ยผมมีความเชื่อว่ามีของดีอยู่ในองค์การท่านอยู่แล้ว หรือค้นหาให้เจอ นะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่หลายๆคนมองข้ามผ่านไป ไปก๊อปปี้แบบมาหลากหลายแล้วเอาจากหน้าน้ำหน้าน้ำนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่จริงๆแล้วเรามีของดีอยู่ในมืออยู่แล้วพยายามหาให้เจอนะครับผมเชื่อว่าอาจารย์น่าจะมีแนวคิดลักษณะนี้ด้วยถูกไหมครับ
ครับครับครับ
นะครับ ให้อาจารย์ดนัยทิ้งท้ายนิดหนึ่งเพราะว่าผมชื่นชม
แต่ว่าจะจบละ
แนวคิดของท่านมากเลยก็คือเรื่องของวิธีการคิดกับความเป็นธรรมชาติกับการใช้พุทธธรรมด้วยส่วนหนึ่งผมเห็นที่องค์การอาจารย์ดนัยเนี่ยนะผมเคยไปที่องค์การท่านหลายทีแล้วจะมีเรื่องของศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องของสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้องอาจารย์ครับบอกเกิดทางความรู้ความคิดตรงนี้เนี่ยสามารถเสริมสร้างได้จริงไหมครับแล้วก็เสริมสร้างแล้วเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบช่วยกระตุ้นเตือนสังคมไทยโดยเฉพาะจิตใจไปสู่เอเชียยังไงครับโดยเฉพาะ AEC
ผมอยากจะขอยกตัวอย่างเร็วๆนะครับ คงมีเวลาไม่มากก็ อีก1 นาทีใช่ไหม <laughs> ตอนที่เกิดสึนามิเนี่ยนะครับ เราก็ได้ประทับใจกับ ความเป็นอารยะของชนชาติญี่ปุ่นนะครับ ผมคิดว่าทุกท่าน คือนี่คือความต่างที่ชัดเจน ญี่ปุ่นไม่มีอะไร ญี่ปุ่นมีคน ประเทศไทยมีทุกอย่าง แล้วเราก็มีคน แต่มีคนเคยบอกว่าจริงๆประเทศไทยจะเจริญกว่านี้ถ้าไม่มีคนไทย <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> แต่ว่าอยากจะยกตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะว่ามีเด็กญี่ปุ่นอายุ9 ขวบบางท่านได้อ่านบทความอันนี้ ซึ่งเป็นตำรวจเวียดนามเขียนนะครับ ว่าเด็กญี่ปุ่นอายุ9 ขวบพ่อแม่เขาเสียชีวิตในสึนามิเนี่ยต่อหน้าต่อตาเด็กคนนี้ก็ทั้งหิวทั้งหนาวก็มายืนเข้าคิวรออาหารที่ ส่วนกลางเขามาแจก ทีนี้ตำรวจเวียดนามไปเห็นเนี่ยก็เอาอาหารจากกองกลางเพราะว่าดูแล้วถ้าเด็กไปถึงเนี่ยคงไม่ได้กินแน่ๆอาหารจากญี่ปุ่น เข้าไปทำงานครับตำรวจเวียดนามเข้าไปทำงานที่นั่น เปล่าครับ ทีนี้เขาก็เอาอาหารไปให้เด็กญี่ปุ่น เด็กญี่ปุ่นเขาก็มีสัมมาคารวะเขาก็โค้งแบบ ให้อะไรเขาเนี่ยแบบด้วยความนอบน้อมเลยนะครับ แล้วสิ่งที่เด็กญี่ปุ่นทำก็คือว่าเขาเอาอาหารเนี่ยที่ได้รับมาเนี่ยเดินกลับไปคืนที่กองกลาง แล้วก็กลับมายืนเข้าคิวตามเดิม <laughs> เขาไม่ได้ตบหน้านะครับ ตำรวจเวียดนามเขาก็สงสัยก็เดินไปถามว่าอ้าวแล้วหนูไม่หิวเหรอไม่หนาวเหรอนะครับ เด็กเวียดนามไม่ใช่เด็กเวียดนามเดี๋ยวสับสนแล้วครับตอน เด็กญี่ปุ่นบอกว่าผมหิวแล้วผมก็หนาวแต่ผมคิดว่าคนอื่นก็หิวแล้วก็หนาวเหมือนกับผม ผมขอยืนเข้าคิว
เพราะว่าประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่ไม่มีคิว เพราะฉะนั้นเวียดนามจะไม่มีสนุก
เดี๋ยวก่อนอันนี้เด็กญี่ปุ่นนะฮะ
ไม่มีคิว
เดี๋ยวก่อนนะคนละเรื่องเลยนะครับ
นายพูดว่าตำรวจเวียดนาม
ตำรวจเวียดนามฮะ
เอาของคือตำรวจเวียดนามลัดคิวให้เด็กคนนี้ เพราะผมก็บอกว่าเพราะเวียดนามมันไม่มีคิวใครไปเวียดนามรู้เลยแซงต่อหน้าต่อตาผมไปเวียดนามมาเมื่อประมาณไป2 ครั้งนะครั้งไปเวียดนามใต้นี่ว่าดีกว่านะแล้วผมบอกน้องที่ไปด้วยกันนะมึงแซงคิวกูแน่และแซงจริงๆและแซงแบบหน้าตาไม่รู้ร้อนนะ ของคนไทยนี่ก็แซงนะแต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่หน้าด้านเท่าเวียดนามนะ
ครับ
อย่างน้อยเราก็เหนือกว่าเรายังพอจะมีคิว
ครับ
คืออย่างนี้ผมคิดว่าเราต้องดูตัวอย่างที่ดีกว่าเรานะฮะถ้าเวียดนามเขาแย่กว่าเราไม่เป็นไรเราปล่อยเข้าไปนะครับแต่ตอนนี้เราต้องดูตัวอย่างญี่ปุ่นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมประทับใจก็คือว่าตำรวจเวียดนามเขาเขียนจดหมายมาถึงเพื่อนเขาซึ่งเนี่ยไปลงในหนังสือพิมพ์ในอเมริกาบอกว่าชาติไหนนะที่สามารถจะสร้างเด็กที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้ความยิ่งใหญ่ของชาติเนี่ยอยู่ที่คนเพราะฉะนั้นกลับมาตอบคำถามของ ท่านพิธีกรนะครับก็คือว่าผมก็เป็นองค์กรเล็กๆแต่ว่าเราเป็นองค์กรที่เรามั่นคงในระเบียบวินัยนะครับตอนเช้าก่อนเริ่มทำงานสมาทานศีลห้าทุกวัน นะฮะต้องสมาทานทำไมฮะถ้าเกิด สมาทานแปลว่าอะไร เดี๋ยว ก็คือ ขอศีลนะฮะรับศีลขอศีลด้วยตัวเองนะครับก็คือว่าตั้งเป้าไม่ต้องใช้ภาษาบาลีใช้ภาษาไทยว่าเราจะรักษาศีลให้ครบไม่ฆ่าสัตว์ นะครับไม่ขโมยไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดนะครับไม่พูดส่อเสียดไม่พูดนินทาไม่พูดเพ้อเจ้อแล้วก็ไม่ดื่มสุราและของมึนเมานะครับ ถ้าสนใจผมมีบทให้นะครับผมมีบทให้